สวัสดีครับ ผมหมุนเหนียวแมกนัมอายุ หกสิบหก ปีครับ ก่อนที่จะใช้น้ำมันนวดทายะนี่นะครับ ผมน่ะรู้สึกปวดเข่านะปวดมาตั้งแต่อายุ สี่สิบ กว่านะครับ และถึงปัจจุบันเนี่ยปวดมาก ตั้งแต่ผมได้ดูรายการนะฮะดูรายการจาก ทาง YouTube เนี่ยนะทาง YouTube เขาก็มีการแนะนำวิธีใช้ น้ำมันนวดทายะเนี่ย คือผมเห็นว่าสรรพคุณดีมาก ผมก็เลยลองมาใช้ดูนะครับ เพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยผมเคยไปหาหมอไปฝังเข็มไปปรึกษาแพทย์มา ก็ไม่เคยหายนะครับ อาการยังปวดอยู่ พอผมได้ใช้น้ำมันนวดทายะ นะพอทานะทาตรงที่ปวด มันก็รู้สึกเย็นซึมเข้าไป แล้วอาการมันก็ดีขึ้นมาสามขวดแรกนะครับสามขวดแรกเนี่ย ทำให้ผมลุกเดินเหิน เหมือนผมเนี่ยอายุสักสี่สิบปีขึ้นได้เออเดินเหมือนคนหนุ่มเลย ไม่มีกังวลอะไรลุกจะเดินจะเหินจะนั่งก็สบายครับ ขอฝากบอกเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ ทุกท่านที่มีอาการปวดมีอาการปวดเข่าเข่าเสื่อมแบบผมนี่นะครับ ให้ใช้น้ำมันนวดทายะนะครับ ติดต่อได้ทาง YouTube เปิดดูเลยครับ YouTube ทาง Facebook นะเขาจะมีรายการนะท่านใช้แล้วรับรองว่า อาการของท่านจะหายปวดนะอาการของท่านที่ปวดเข่าปวดข้อแบบผมเนี่ยจะหายเป็นปลิดทิ้งเลยครับ ไม่เชื่อลองดูนะครับกับน้ำมันนวดทายะของเขาดีจริง รับรองน้ำมันนวดทายะเขาเป็นหนึ่งจริงๆ